เราคงไม่รู้ว่า
นี่ร้องคู่ด้วย
มีเวลาที่เหลือเท่าไหร วันนี้
เก่งว่ะ
ทั้งร่างกายจิตใจ
เพราะอ่ะ
ขอมอบทั้งหมดไว้
ฟังคำเดียวอ่ะ
ให้กับ พระองค์
หลับ
แต่กางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา
มีกองเชียร์ด้วย
พรุ่งนี้
ร้อนจะ
ร้อนจะเหน็บหนา
เหน็บหนาว
ว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์
เทคนิคพิเศษสไลด์ตัวเอง
อยู่ข้างกา ย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านมนโน้มตัวเราไป จะตั้งใจด้วยใจทำตามพระองค์
สุดยอดอ่ะ
เรากำลังวิ่งแข่งสู่เส้นชัย
เหมือนเมาเหมือนเมา
วันของเรา
เหมือนจะเพี้ยนนะคะเมื่อกี้
ยาย่า ใช่
แก้ไม่ได้จริงๆ
มันไม่เคยง่ายได้ มันคือความยิ่งใหญ่
คุณรู้สึกไงกับเพลงนี้คะ
รู้สึกดีครับ
ที่พระองค์มอบ
เพราะใช่ไหมคะ
เพราะมากครับ
ไว้ ให้เรา
ตัวหนังสือมันจะเล็กไปหน่อยนะครับ ลองดูดีๆครับ
พรุ่งนี
ค่ะ
มองไม่เห็น
้ ร้อนที่จะ
อ๋อใช่เล็ก
เหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้